หมดแล้วนะ
ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ เลือดก่อนเล่นยิง
อะไรวะ เฮ้ย
เล่นยิง
เดี๋ยว ของเล่น
เล่นยิง
ลำโพ ง
เฮ้ยสีแดงว่ะได้เวลาเปิด
ไม่ของเล่น ละโด
เล่นยิง
โด เฮ้ยมันกันได้โอ้
เล่นยิง
นี่มันเบียวจัดเบียวเกินเบียวมากเลยเสียคนเดียว
เล่นยิง เฮ้ยโดนด้วยสีแดงมารัวๆ
เล่นยิงไป
สีแดงมารัวๆ
ไอ้ก้าโต้
เล่นยิง ฆ่าไม่ได้เพราะคุณได้แต่
ยิง เอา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 สุดที่บอกว่ามันเก่งนะดิเอาสุดมันเก่งนะดิ
เล่นยิง
ใส่ใส่ขนาดนี้
ได้ก็คือเก่งๆใช่ไหมเดี๋ยวลองลองดู
ใช่ ก็
แต่เดียวสุดเดียวมันเฉย เฮ้ยอย่าเดียว
นี่คนเดียว
อุ้ยสีแดงรัวลิ้ไอ้โยสวย
สวยไหมล่ะมา
กูโดนอะไร
ขอให้หมดเลย
โดนโดนโดนสูตรเล่นของพวกเราไอ้โตโต้
ลงมาจากเก่งลงมาจาก ที่ของเราไงก็สูง
แม่เลย
ก็เลยไม่ค่อยเก่งต้องเอาไป ช่วย ไปช่วยเลย เราคือเข้าไปติดตาม โอ้โห
มา
เอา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 มือให้เฉยเอามือให้เฉย
กู ศพกูโคตรมีประโยชน์
เอามือเอามือเฉย
โอเคเอามือให้เฉยๆโอเค เฮ้ยใช้ในใครอยู่
เอาไอ้เชี่ยกูลืมเอาเน็ตออกโอ้ยเน็ตดูมันเน็ตไม่หมดโอ้โห เน็ตไม่ ไม่หมดโอ้โหกูลืมเอาออกเลย
อ่า ว่าอยู่ทำไมถึงเล่นเดนเลียวได้ เด็ดเลี้ยว เด็ดเลี้ยว
เน็ตเดียวเด็กเน็ตเดียว
เด็ดเลี้ยว
เราช่วย ไม่ใช่โกตัวเด็กตัวด้วย เราสไลด์
เป็นไง เป็นไง
ทำไมมันมันเล่นเป็นไหมเนี่ย
เล่นเป็นแต่กูเล่นได้
ขนาดไม่เอากูยังไม่ลง
ตายก่อนไว ไอ้โยมตายก่อนไวอันควร โยตัวเอง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยกูติด กูติด
ออกได้อะตายไม่ออกวะ
ได้ โอ้ยโอ้ยใช่
อะไรวะ
เอ้ากูเลยกดใช้ skill
มันแหลก
เอ้ามันแหลกอ่ะเอ้ามันแหลกอะไรอ่ะ
โอเคนี่ทำบุญแล้ว
หัวแม่ง
เอาเอาอะไรอะคิดเลยบักอะอะไรอะบักอะ
อะไร
อะไรอะบักอะไรอะไรอะ อะไรอะทำไมมีแต่ละคนไม่มึงกูกูเก่งเกินหรอ
ไม่ไม่กูตกน้
แค่ตกคืนประโยชน์ ฮ่าฮ่าปล่อยด้วยก่อน เราเอามือให้
ำเอามือให้เหรอ ไม่ใช่เมื่อกี้ก็เอาจริงแต่ว่าแค่เฉย
อ่า เมื่อกี้เอามือให้เฉยๆ
ดูกันก่อนที่จะตกน้ำกันนี่แหละ จบละโตโต้ไอ้โตโต้ตามปืนกล้วยเลยเอ้าไม่ใช้ตอนปืนกล้วยมาวะ
แล้วพุ่งไปข้างบนจะได้บึงว่าแม่งไม่ตามหรอก
ตาม
เพื่อ
ตามได้แต่ว่ามันจะตามไม่ถึง
มันอ่อน
นี่ปัดทิ้งก็ที
แล้วเรื่องไม่ลดเลย
กระโดด
แล้วมันก็ปล่อยปืนเห็นไหม คุณตายที่
เดี๋ยวพี่ก็ตกน้ำตายอีก นั่นเนี่ย มีความหวังพึ่งพี่คนเดียวแล้ว มีความหวังที่มึงคนเดียวแล้ว
เมื่อไหร่กูจะตกน้ำตายวะ
โอ้
ไม่ต้องกูไม่ลงดีอ่ะ
มึงจะได้ลงเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักนึงมึงมึงน่าจะลงมึงน่าจะได้ลงไปอ่ะ
ไอ้โซ่มึงอย่าเล่นเกินไป
ตัวมึงช่วยย้อนหลังไปดิ มึงติดเล่นเกินไป
เราต้องเปลี่ยนเรื่องไม่ไหวอ่ะ
เรามึงช่วยย้อนหลังจับเข้าไปหน่อย
ไอ้เมนมึงเอาปืนกล้วยมันโดนกูแล้วกูก็กระเด็น
พี่ว่าเป็นน้ำใจปะล่ะ ปืนกล้วยมันล็อกไปแต่มันไม่สนกำแพงเอาง่ายๆ
คือมันไม่สนพวกอะไรปืนกล้วย โอ๊ยใครไม่จริงเอาหมูอัดมาว่าดวงอัน
ฮ่าฮ่าโอ้ยโดนอัดหู
เฮ้ยเราต้องเปลี่ยนอาวุธว่ะแบบนี้
อ๋อ What the fuck
สวีทโดยจะถึงบ้านพี่
โตแล้วนะ
ปิดแล้ว
เนี่ยปืนเนี่ยเออ เออเนี่ยเออ
บิ๊ก
อ๋อนี่คือวิธีปิดที่ถูกต้องเหรอ อ๋อ อ๋อคือโง่มาตั้งนาน
ไม่ต้องนานหรอกเหี้ยเยอะนะ
เปิดข้อมูลมือถือทำไมอ่ะ เอาเปิดไปดิกูเปิดทุกรอบอ่ะ
แม่งเรื่องไม่ลดสักหยดเลยกี้
จริงๆนะกูว่ากูว่ากูมีเน็ตอยู่แล้วแหละแต่กูแค่ไม่ได้เติมเพิ่มเพราะว่าแม่กูน่าจะน่าจะเติมทิ้งไว้แล้วกูก็ไม่ได้เติมเพิ่มเนี่ยเอาเฮ้ย
หลบหมดครับหลบหมดครับ
ไหนหลบไหนบอกว่าหลบไงหลบหมดเหรอหลบหมดเหรอหลบหมด หลบหมดเหรอ
สักดอก
เดี๋ยวกูก็ขัดขา ปุ๊บ โดน เอาเฮ้ย
ไอ้ปานมึงใช้ของไอ้ปานมึงให้กดใช้ของแข็งเดิมเถอะ
กูรู้กูว่าแล้วทำไมกูได้เงินเรื่อยๆ
เพราะว่า
กูเปิดเน็ตไว้นี่เอง แต่ถ้าปิดเน็ตไอ้ข้อมูลมือถืออ่ะคือมันจะไม่ได้เงิน
เปิดด้วยก่อน
มันจะไม่ได้เงิน
เราก็ยังใช้อะไรดี แล้วเรื่องของที่กูจะ
แบทแมน
โอ้ยอย่าเลื่อนมือถือแบบ ดิ ตัวน่ะเนี่ย
ปลืดปลืด
แต่งหญิงเลย กูไม่อยากแต่งหญิง
อาจจะเลือกคุณเหรออ้าวอ้าวยอมใจวันนี้เหรอ
กด ที่รักเรียนมินเตอร์ไม่งั้นกูได้เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปอยู่กับพระอินทร์แน่ทุกครั้ง เร็วๆ
น้ำแข็งเหมือนเดิม ไม่ไม่ไม่มึงเป็นกล้วยไป
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่นี่นี่กูจะเอาบทมาเล่นแทนมึงแล้ว
บอกว่าไปเก่ง
จะปลอมตัวว่ะ
โอ้ยอ่ะ
เฮ้ยอยากปลอมตัวอยากปลอมตัว
บ้านกูแบบเต็มที่เลย
อยากปลอมตัวโอ้โห
เฮ้ย หายไปไหนวะไอ้บอสอย่าลงน้ำเห็นไหมบอสกากกว่าคนสิบเท่า ยิงไงบอส
ยิงมาเหรอขอบคุณมากเลยเฮ้ย ขอบคุณนะที่ที่ดึงปืนกล้วยมันไปอ่ะนี่อย่าดึงปืนกล้วยดึงปืนกล้วยเข้าไปดี
โอ้วันทูโอ้ มึง มึงกวนเข้ามาเอง มึงโดนมึงโดนเต่าแมลงที่กู
คือคือ คือถ้ามันผ่านเข้าไปได้อ่ะปืนกล้วยถ้ามันผ่านเข้าไปได้มันมันจะพุ่งเลย
อัดอัดคอ อุ้ย โยนโดนสีแดงจนตายเลย
ปึ๊บโดนแรก
ขึ้นเข้ามาเดี๋ยวนี้
โดนยิงอ่ะโดนยิงสกัด เอาเว้ยปืนกล้วยมัน
จ่าเลย
เฮ้ยได้ใส่หน้ามันเต็มเลยโอ้โห
บ้านบ้านตาม ตามติดชีวิต เฮ้ยวันนี้นายตามไหนมา
เอาเว้ยเอาเว้ย เออเออ
โอ้ยยิงไข่กูแล้วกู
เรียบร้อย
มีอัดไข่กูแล้วกูก็กระโดดขึ้นไม่ได้
กล้วยโดนกับกล้วยเอ้ยบอดมันไปไหนอ่ะ
ไม่มันจะไอ้อาบอดเนี่ยมันน่าจะติดนิสัยไอ้โตมามันก็เลยไปตกแบบ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ใครวะน่ะ
ไม่รู้
เชี่ยออกไปเล่นต่อเถอะมันนี้ขอใจไว้ก่อนอันนี้ไม่หมด
ไม่ใช่ของมีนนะ
เลือกบอกเลย เอาบอดมากูจะเลือกอาวุธสุดเจ๋งให้มึงน่าจะเก่งเฮ้ย
อืมอืมอืมเอ้
ว่าบอดไม่น่าจะน่าจะเล่นนี้เป็น
ย
มันเล่นเป็นเลย
โอ้โดนอัดโอ้โหโดนอัดตอนเริ่มเกมอ่ะอุ้ยเลือดลด เลือดลดไปเยอะอุ้ยมันได้บั๊กว่ะ
ไอ้บอดมันก็ไม่คณะมึงคือหนูหรอก มันก็
ธนามึงแต่มันจะขโมยแทน
มันก็เหมือนกับ ขนมก้อนซุปก้อนใหญ่ๆ
แล้ว
ใหญ่ยาก
ใจ เอาเว้ย
อะไรวะ
เรียบร้อยเลยเดี๋ยวนี้ ว้าบเหรอว้าบเหรอ
ใช่กูว่าก็อยู่ของ อืม โตโลดังตีโต ก็
จะใช้สีแดงจะมี อย่าเดินเลยไม่เลยอย่าใจอย่าใจอย่าใจเฮ้ย
เออ
ไอ้ยังไม่กระเด็นไปไกลเกินไง นี่ นี่ เอาเฮ้ยมันโดนอะไรเนี่ย ตับปองนิดเดียว อู้เกือบเข้าไปแล้ว เอาเอาเลื่อนรถ โดนแต่เลื่อนไม่รถ กล้วยบิน ปล่อยกล้วยอือฮือปล่อยกล้วย อือฮือ อือฮือโอ้ยเกือบแล้ว
ความหวังมึง ความหวังของกูมันมีค่าจริงๆ
ปล่อยกล้วย เอาไว้มาไงเนี่ย ไม่งง
ตีลังกาคุณกูไปดูตีลังกากู ตีลังกากู
ความบังเอิญไหม
คิดว่ามันจะโดนบอดฆ่าตาย
เฮ้ย เฮ้ยไอไอเกมไอไอเนี่ยไอไอไอเจ้านักเรียนซอมบี้อ่ะเขาเขากำลังทำนะเว้ย แล้วนักเรียนซอมบี้เขากำลังทำตอนเขากำลังทำเรื่องสองแล้วเลย รู้
ที่เดียวเหรอไม่ได้โยนซอมบี้อ่ะ
ไม่เดียวกูแค่พูดบอกพวกมึงเพราะว่าพวกมึงกูกูคิดว่าพวกมึงน่าจะโง่กัน แล้วก็บอกคนดูด้วยเผื่อคนดูจะไม่รู้ ว่ามึงโง่แต่คนดูอาจจะไม่รู้
ด่ากูกันเข้าไป ด่ากูเข้าไป
เอ้ย